คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงทฤษฎีที่ได้จากการโยงไปโยงมาอย่างสนุกสนานเท่านั้น โปรดรับชมเพื่อความสนุกสนานเช่นเดียวกัน ความลับและเรื่องราวที่แท้จริงที่ทำให้กลุ่ม5ผู้กล้าเหนือเมคาต้องแตกสลาย อยู่เบื้องหลังบาปที่ไม่อาจให้อภัยของเจ้ายนจันทรา Danfeng แต่เรื่องนี้เจ้ายนจันทราคือผู้ร้ายตัวจริงหรือไม่ เรามารับฟังเรื่องราวของพวกเขาไปพร้อมๆกัน สวัสดีจ้าเจ๊ปลาทองเองนะ วันนี้เจเจจะขอมาเล่าเรื่องราวความผิดของ Danfeng และทฤษฎีทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับน้อง Baiheng จิ้งจอกคนสุดท้ายในกลุ่ม5ผู้กล้า ทฤษฎีการกลับชาติมาเกิดใหม่ของ Baiheng เป็น bailu ตกลงมันยังไง มีอะไรรองรับมากกว่าเดิมหรือเปล่า เรายังพอมีหวังจะได้เล่นพี่เขาไหม ดูจากคลิปนี้แล้วอาจจะเป็นคำตอบให้ใครหลายคนได้ คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหา quest หลักของเจ้ายวนจันทรา ถ้าหากว่าใครไม่ได้เล่นแล้วกลัวโดน spoil ก็ไปเล่นกันก่อนกลับมาอีกทีนะคะ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเจเจก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีโมล่าโมล่าปลากระป๋องกันหิวสำหรับพวกเราที่จะช่วยให้เราสมอง bright เล่นเกมได้อย่างชาญฉลาด และก็เชื่อมโยงกาวได้อย่างเก่งกาจแบบเจเจมั้ง หาซื้อได้แล้วใน Shopee ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ เราต้องขอเกริ่นเรื่องราวสำหรับคนที่ตามไม่ทันกันก่อน มีตำนานมากมายอันเลื่องชื่อในประวัติศาสตร์ของเซียนโจที่มีที่มามาจาก5ผู้กล้าแห่งกองอัศวินเมคาที่ร่วมมือกันสู้รบจนถูกขนานนามว่า5ผู้กล้าเหนือเมคา พวกเขาทั้ง5เนี่ยสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ไว้ในประวัติศาสตร์มากมาย เหตุการณ์สำคัญที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือการปิดล้อมเซียนโจอี้เช่ในปีปฏิทินดวงดาว 5749 เป็นการต่อสู้กับเอมิเนเตอร์แห่งความเฟื่องฟู ชูฮู การโจมตีในครั้งนี้รุนแรงหนักจนเกือบทำให้อี้เช่ล่มสลาย 5ผู้กล้าจากเรือลำต่างๆของเซียนโจจึงได้มารวมตัวกันได้แก่ ปรมาจารย์ดาบจิงลิ่วจากเรือหลัวฝู อัศวินเมคาจิงเหวียนผู้เป็นศิษย์ของจิงลิ่ว เจ้ายนจันทราในตอนนั้น Danfeng แห่งหลัวฝู ปรมาจารย์ช่างฝีมือยิ่งชิงแห่งเรือซูหมิง และนักบินมนุษย์จิ้งจอกที่ยิงธนูได้แม่นราวกับจักรวางชื่อว่า Baiheng พวกเขาทั้ง5ผจญอันตรายบทขยี้ดวงดาวที่มีชีวิตที่ถูกสาวกแห่งความเฟื่องฟูปลุกขึ้นมา แท้จริงแล้ว5ผู้กล้าเหนือเมคาไม่ได้เป็นแค่กลุ่มผู้กล้ายอดฝีมือ แต่พวกเขายังเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมากๆอีกด้วย แม้ว่าเราเนี่ยจะคุ้นหน้าคุ้นตาอีก4คนที่เหลือเป็นอย่างดี แต่เรากลับไม่ค่อยรู้จักจิ้งจอกสาว Baiheng เท่าไหร่ เพราะว่าในเกมเองก็บอกเล่าเรื่องราวของ Baiheng น้อยซะเหลือเกิน ตัวตนที่แท้จริงของ Baiheng คือใคร ตอนนี้ข้อมูลที่เรามีก็คือ เธอเป็นสาวเผ่าพันธุ์จิ้งจอกที่ขับ Star Skiff เก่งมาก และเธอก็ศรัทธาในเส้นทางของการบุกเบิก ชอบเดินทางไปในที่ต่างๆ ชื่อของเธอปรากฏครั้งแรกในคำขอประจำวันตั้งแต่ 1.0 ในฐานะมนุษย์จิ้งจอกนักเดินทาง Baiheng ปัจจุบันมีเอกสารในเกมซึ่งเป็นบันทึกของ Baiheng เองเลย ชื่อว่าหนังสือรวบรวมการเดินทางที่ Baiheng นักบินผู้โด่งดังแห่งเซียนโจได้ทิ้งเอาไว้ ในนี้บันทึกเรื่องราวการเป็นทูตที่เซียนโจซูหมิงของเธอตั้งแต่ต้นจนจบ หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาว่า ในช่วงสงครามกองวิหกเหินฟ้าแห่งเหยาชิง ยังติดพันสงครามสาวกแห่งความเฟื่องฟูอยู่ทำให้กำลังหลักพลอยล่าช้าไปด้วย กองกิจการทหารจึงมอบหมายให้ Baiheng และเจ้าหน้าที่อีก 12 คน รวมตัวกันเป็นคณะผู้แทนขึ้นเรือขนส่งไปยังซูหมิง เพื่อขอกำลังเสริมและอาวุธยุโทโธปกรณ์ ซึ่งตอนนั้นเองช่างฝีมือที่ถูกส่งออกมาเป็นตัวแทนต้อนรับคณะของ Baiheng นั่นก็คือเด็กน้อยขี้อายที่มีรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนเด็กอายุแค่ 10 ขวบ เป็นช่างฝีมือของ Artisanship Commission แห่งซูหมิง ยิ่งชิง และเนี่ยก็คือการพบกันครั้งแรกของเธอและหนุ่มน้อยยิ่งชิงนั่นเอง ระหว่างทางเธอกับยิ่งชิงได้ใช้เวลาพูดคุยกันไปไม่น้อยทำให้เธอรู้จักเขาว่าเขาเดินทางมาที่ซูหมิง เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยี หลายๆคนเนี่ยเมื่อเรียนจบแล้วพวกเขาส่วนใหญ่ก็จะกลับไปถ่ายทอดวิชาให้แก่พวกพ้องที่บ้านเกิด แต่ว่ายิ่งชิงไม่เหมือนกับคนเหล่านั้น เพราะเขาไม่มีบ้านให้กลับไป บ้านเกิดของเขาถูกกองเรือโบริซินทำลายล้างหมดแล้ว ดังนั้นหลังจากที่เด็กน้อยหนีรอดมาถึงเซียนโจ เขาจึงทุ่มเทเป้าหมายไปเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการมุ่งมั่นเรียนรู้สร้างอาวุธสำหรับอัศวินเมคา และสาบานว่าจะกำจัดปีศาจร้ายที่น่ากลัวเหล่านั้นให้สิ้นซาก เพื่อเป็นการแก้แค้นให้ครอบครัว เพราะความเกลียดชังจากสวรรค์ เพราะชีวิตที่น่าสงสาร และความเฉลียวฉลาดเกินวัยของเขาทำให้เธออดจะลูบหัวเด็กคนนี้ไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าเด็กน้อยจะรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ยิ่งชิงจึงวางมือเล็กๆของเขาลงบนมือของเธอ แล้วตบเบาๆให้ Baiheng รู้สึกสบายใจแทน เวลาผ่านไปหลังจากที่เข้าร่วมกลุ่ม5ผู้กล้าเหนือเมคา ยิ่งชิงที่โตแล้วคนนี้แหละก็เป็นคนสร้างธนูที่สามารถยิงพร้อมกันได้3ดอกได้ แม้ว่าจะขับสตาร์สกิฟอยู่ให้แก่เธอ ตลอดระยะเวลาที่พวกเขาได้ต่อสู้กับภัยร้ายจากเฟื่องฟูมาด้วยกัน ได้พบพานและเผชิญหน้ากับการจากลามากมายสำหรับ Danfeng หัวใจมังกรบอกเขาว่า พวกนั้นเป็นเพียงฝุ่นผงเล็กๆที่ถูกปัดเป่าออกไปจากโลก สงครามมาพร้อมกับสิ่งที่ต้องแลกและท้ายที่สุดแล้วชีวิตก็จะถือกำเนิดขึ้นอีกครา แต่หัวใจมนุษย์ของเขาก็ยังเจ็บปวดเพื่อผู้คนเหล่านั้น ที่มีเลือดเนื้ออันอบอุ่นเฉกเช่นสหายร่วมรบของเขา และเพื่อนมนุษย์ที่อาจจะมีชีวิตยืนยาวยิ่งขึ้น ทว่าวันนี้กลับต้องเจ็บปวดเพราะไม่อาจหวนคืนสู่บ้านเกิดได้อีก และแล้วการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น นั่นก็คือการจากไปของหนึ่งใน5ผู้กล้าเหนือเมคา Baiheng ในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของหัวหน้าสาวกแห่งความเฟื่องฟู ชูฮู กับ5ผู้กล้าเหนือเมคา เหตุการณ์นี้จิงลิ่วก็ได้ร่วมต่อสู้กับปีศาจร้ายตนนั้นด้วย แต่เหตุการณ์ในฝั่งของจิงลิ่วเองเราก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเช่นไร ก็ต้องรอให้ท่านอาจารย์เข้ามาก่อนนั่นแหละ การต่อสู้ครั้งนั้นหนักหน่วงมากจนถึงขั้นที่ Danfeng ใช้เคล็ดวิชามังกรกลายร่างปลดปล่อยร่างมังกรของตนเองเพื่อสู้กับเงาปีศาจร้ายนั้นท่ามกลางภาพลวงแห่งความเป็นความตายชูฮูได้แสดงภาพดวงดาวร่ำร้องขยายตัวราวกับเม็ดเลือดแดงและจักรวาลก็ตกลงสู่ก้นบึ้งแห่งกายาและความปรารถนาทันใดนั่นเองหัวใจมังกรของเขาก็เต้นรัวเร็วทั้งพยายามใช้เขี้ยวเล็บหายใจและโกรธเกรี้ยวโกรธา ตรงนี้ Danfeng ก็ตระหนักได้ว่าไม่ว่าเขาจะทรงพลังแค่ไหนก็ไม่อาจต้านทานชูฮูผู้ส่งสารแห่งพินาศโรคาได้เลย จนกระทั่งมีสตาร์สกิฟลำหนึ่งพุ่งผ่านทุกสิ่งเข้ามาราวกับลูกธนูหญิงสาวคนหนึ่งคลานออกมาจากซากปรักหักพังอย่างยากลำบากซึ่งน่าจะเป็น Baiheng ในมือของเธอชูดวงอาทิตย์สีดำสนิทดวงหนึ่งขึ้นมาในชั่วพริบตานั้นราวกับเป็นนิรันดร์เขาเห็นมือของเธอเลือนหายไปมองเห็นใบหน้าของเธอเลือนหายไปและมองเห็นตัวเธอเลือนหายไปของสิ่งนั้นทำให้ทุกสิ่งรอบตัวแตกละเอียดเป็นผุยผงแล้วพัดพาเข้าสู่พายุคลั่งแห่งพลังซึ่งรวมถึงตัวของ Baiheng เองด้วย เส้นผมหนึ่งเส้นและหยดเลือดหล่นบนพื้นนั่นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงร่องรอยการมีอยู่ของเธอที่เหลือเพียงแค่นี้เท่านั้นและนี่คือจุดจบของจิ้งจอกสาวแห่งห้าผู้กล้าเหนือเมคา Baiheng ต่อมาในปี 7379 ซึ่งเป็นปีที่ Danfeng ถูกตัดสินให้เป็นกบฏและถูกบังคับให้ถอดเกล็ดแล้วอะไรที่เป็นสาเหตุที่เขาถูกตัดสินแบบนั้นเรามาย้อนดูที่เรื่องราวของเจ้ายนจันทรากันอีกครั้ง ในนิมิตฝันอันหนึ่งของเจ้ายนจันทรามีบทสนทนาระหว่างยิ่งชิงกับ Danfeng เจ้ายนจันทรารุ่นก่อน ชูฮูสิ้นแล้วและพวกเราก็ชนะแล้วแต่จะชนะได้อีกสักกี่ครั้งเราต้องสูญเสียสิ่งที่ต้องแลกแบบนี้ไปอีกเท่าไหร่ ดูแอมโบรโซอาเบอร์นี่สิมันยังคงมีชีวิตอยู่ตราบใดที่มันยังยืนหยัดอยู่พวกสัตว์ร้ายก็จะหลั่งไหลเข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่าการต่อสู้ที่ชาวเซียนโจมนุษย์จิ้งจอกและชาววิทยาธาราต่อต้านสิ่งชั่วร้ายก็จะไม่มีวันจบสิ้นตลอดไป ใช่พวกเราทุกคนไม่มีอะไรพิเศษพวกเราทุกคนล้วนมีเพียงชีวิตเดียวต้องสละเพื่อสิ่งนี้หรือต้องตายเพื่อสิ่งนั้นทั้งหมดคือการตัดสินใจของเราเอง ก็เหมือนกับที่เธอเลือกจะช่วยนายกับจิงลิ่วเหมือนที่เธอคนนั้นเลือกที่จะให้ผู้คนมากมายมีชีวิตอยู่ต่อไป บทสนทนานี้คือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของ Danfeng และยิ่งชิงที่จะโค่นล้มต้นแอมโบรโซอาเบอร์เพื่อยุติสงครามระหว่างเซียนโจกับเฟื่องฟูเพราะถ้าหากว่ายังมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ต่อให้ต้องชนะสงครามอีกสักกี่ครั้งต้นไม้ก็จะดึงดูดภัยร้ายจากเฟื่องฟูเข้ามาอยู่ดี และทุกครั้งที่มีสงครามต่อให้เป็นเผ่าวิทยาธาราที่สามารถกลับไปเกิดใหม่เป็นไข่ได้พวกเขาก็มีโอกาสดับสูญในสงครามหากกลับมาเกิดที่ทะเลโบราณไม่ทันและจะต้องเจอกับการพรากจากไม่จบไม่สิ้นเผ่าวิทยาธาราเป็นเผ่าที่ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้จะเกิดจิตดวงใหม่ไม่ได้สักวันหนึ่งหากสงครามไม่จบลงพวกเขาก็คงหายไปจากจักรวาลนี้อย่างแน่นอน Danfeng ซึ่งในปัจจุบันถือว่าเป็นมังกรผู้ทรงเกียรติที่มีชื่อเสียงและมีอำนาจต่อกรกับเหล่ามังกรผู้อาวุโสมากที่สุดในรุ่นนั้น จึงอาศัยจังหวะนี้แอบก่อตั้งกลุ่มนักเล่นแร่แปรธาตุลับที่วิจัยเกี่ยวกับการถือกำเนิดใหม่ของดวงจิตมังกร ต้องขอเล่าย้อนสักนิดหนึ่ง ปกติแล้วพวกมังกรผู้อาวุโสจะทำหน้าที่คล้ายกับสภามังกร เอาตรงๆก็ประมาณขุนนางของฮ่องเต้อะจะมีทั้งพวกที่ไม่ค่อยถูกกับมังกรผู้ทรงเกียรติ แต่ก็มีพวกที่รักมังกรผู้ทรงเกียรติอยู่เหมือนกัน มันเป็นระบบการคานอำนาจเพื่อไม่ให้องค์ราชาทำตามใจตัวเองจนเกินไป และหน้าที่ของพวกเขาก็คือการทำให้ตำแหน่งมังกรผู้ทรงเกียรติยังคงสืบต่อไปได้อย่างที่ควรจะเป็น อย่างที่กล่าวไปแล้วในคลิปที่แล้ว วิทยาธาราเนี่ยเป็นเผ่ามังกรที่ห่วงวิชาความรู้มากๆ เหตุการณ์ที่มังกรผู้ทรงเกียรติคนแรกวี่เปียได้แบ่งเอาเคล็ดวิชามังกรมาช่วยผนึกต้นแอมโบรโซอาร์เบอร์เพื่อช่วยเรือเซียนโจ มังกรบางกลุ่มก็ไม่ได้ภาคภูมิใจเลย พานไม่ชอบมังกรผู้ทรงเกียรติไปด้วย ดูจากลุงคนที่สลักอนุสาวรีย์มังกรก็ไม่ชอบหน้ามังกรผู้ทรงเกียรติคนแรกวี่เปียด้วยซ้ำ แต่ก็ถูกบังคับให้ทำ ที่ Danfeng ทำในตอนนั้นคือการตั้งการวิจัยลับเกี่ยวกับการสืบต่อเผ่าพันธุ์ของมังกร ทำยังไงก็ได้ให้เกิดดวงจิตใหม่ขึ้นมา ถ้าให้เราเดาการวิจัยนี้แหละ สิ่งที่ได้รับกลับมาคือสิ่งที่เรียกว่ายามังกรโผนทยาน หัวใจสำคัญของยามังกรโผนทยานคือไขกระดูกวิทยาธารา มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีวิทยาธารามาเกี่ยวข้องกับการวิจัยในครั้งนี้ และเป็นที่รู้กันว่ายามังกรโผนทยานนี้เป็นยาต้องห้ามของเซียนโจ เพราะถือเป็นการมอบชีวิตอันเป็นอมตะให้แก่ผู้ที่ไม่ได้เป็นอมตะ ทำให้การวิจัยนี้ต้องทำแบบลับๆ ถึงขนาดผู้อาวุโสจะต้องไม่รู้ ในรายงานการวิเคราะห์สูตรยามังกรผลทยานกล่าวเอาไว้ว่า หากผู้รับยาเป็นเผ่าพันธุ์อายุยืนยาว ยานี้จะกลายเป็นตัวแทนบรรพบุรุษมังกรชี้นำสติสัมปชัญญะ ที่แต่เดิมแล้วพวกเขาที่จะเป็นมาราจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ถ้าหากว่าได้รับยาตัวนี้ทันเวลาก่อนก็จะสามารถควบคุมสติได้ แต่ว่าถ้าหากผู้รับยาเป็นเผ่าพันธุ์อายุขัยสั้น ยาชนิดนี้จะเป็นการรับพลังของบรรพบุรุษมังกรเข้าสู่ร่างกายโดยตรง นำมาซึ่งการพัฒนาของร่างกายในช่วงเวลาสั้นๆ ร่างกายของเผ่าอายุขัยสั้นแต่เดิมมันอ่อนแอ จะได้รับพลังอย่างก้าวกระโดดมีการย้อนวัยอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากที่เซลล์ลูกหลานมังกรที่ฉีดเข้าไปตอนแรกตาย ร่างกายจะหยุดย้อนวัย ตัวบ่งชี้ทางร่างกายของผู้รับยาก็จะถดถอยลงอย่างมหาศาล ทำให้เกิดอาการหลงลืม ความทรงจำไม่ประติดประต่อกัน คาดว่ายาตัวนี้ก็เป็นยาที่ยิ่งชิงได้รับก่อนตาย ทำให้กลายเป็นเบลดที่มีอาการตรงกันทุกประการ แต่น่าสงสัยไหมว่าทำไมถึงไม่มีบทวิเคราะห์ถึงยามังกรโผนทยานหากผู้ได้รับยาเป็นฟ็อกเซียน มีบันทึกหนึ่งกล่าวว่าความลับของชาวเซียนโจกับมนุษย์จิ้งจอกคือเซลล์ทั้งหมดของร่างกายสามารถเปลี่ยนแปลงระหว่างเซลล์พิเศษกับเซลล์ต้นกำเนิดได้ตามต้องการก็คืออาการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นไปตามกฎที่กำหนดเอาไว้และจะทำให้ไม่เกิดความผิดปกติใดๆแปลงง่ายๆก็คือเซลล์มันจะฮิลไปเองตามกฎของเซลล์เพียงแต่ว่าเซลล์ของเผ่าอายุยืนยาวจะฮิลได้นานกว่าฟ็อกเซียน แต่เนื่องจากโดยรวมแล้วทั้งสองเผ่ามีเซลล์ที่ไม่ต่างกันนักการมอบยามังกรโพนทยานให้แก่จิ้งจอกจึงไม่ต่างกับการให้เผ่าอายุยืนยาวและจิ้งจอกก็ไม่ได้มีอายุยืนยาวถึงขนาดต้องเป็นมาราก็เลยไม่จำเป็นต้องให้ยาตัวนี้แก่จิ้งจอก แต่มันดันมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือ ข้อแตกต่างระหว่างเผ่าอายุยืนกับมนุษย์จิ้งจอกนั่นคือมนุษย์จิ้งจอกจะได้รับการชี้แนะจากเทพแห่งดวงดาวที่ถูกเรียกขานว่าหลอดแห่งอายุวัฒนะโดยให้ดื่มน้ำจากเรดสปริงเพื่อให้มีอายุที่ยืนยาวเช่นเดียวกับพวกโบริซินทำให้ยืนยันได้ชัดเจนว่าบรรพบุรุษของโบริซินมีต้นกำเนิดเดียวกับมนุษย์จิ้งจอก โบริซินคืออะไร โบริซินคือเผ่าพันธุ์ทับหน้าของสาวกเฟื่องฟูเราจะได้เจอแล้วก็คือพวกน้องหมาในเกมนี่แหละ ลักษณะเด่นของโบริซินคือพวกเขาจะมีโครงสร้างทางกายวิภาคของสุนัขอย่างชัดเจนโครงกระดูกกว้างและเรียวยาวกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกรล่างและคอมีความแข็งแรงเขี้ยวมีพัฒนาการที่ดีมีหูสัตว์งอกบนหัวมือและเท้ามีกรงเล็บแหลมคม โบริซินมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีชีวภาพจึงสามารถดัดแปลงร่างกายของตัวเองด้วยเทคโนโลยีหลากหลายแบบเรือของพวกโบริซินถูกเรียกว่าอสูรจักรกลหรือว่าเรืออสูรซึ่งเป็นยานอวกาศมีชีวิตแบบเดียวกับ Star Skiff สามารถดูดซึมอาหารโจมตีและแพร่พันธุ์ได้นอกจากนี้ยานรบที่โบริซินใช้ออกล่าเป็นประจำยังขึ้นชื่อเรื่องความเร็วอีกด้วย แต่จุดสำคัญที่สุดของโบริซินนั่นคือเขามีความสามารถด้านการรักษาที่โดดเด่นมากๆและสิ่งที่มาพร้อมกับความสามารถด้านการรักษานี้คือความสามารถในการกลายร่างโบริซินจะเรียกพลังนี้ว่า Moon Madness ในขณะที่กลายร่างจะเกิดการขยายตัวของกระดูกและกล้ามเนื้ออย่างมากแต่ว่าท้ายที่สุดจะฟื้นฟูเป็นปกติอย่างรวดเร็วด้วยพลังรักษาของตัวเองซึ่งความสามารถนี้พบได้น้อยมากในมนุษย์จิ้งจอกยกเว้นมนุษย์จิ้งจอกบนดาวเซียนโจเหยาชิง
อะไรนะ
ยกเว้นมนุษย์จิ้งจอกบนดาวเซียนโจเหยาชิงเว้นมนุษย์จิ้งจอกบนเซียนโจเหยาชิงยกเว้นมนุษย์จิ้งจอกบนเซียนโจเหยาชิงยกเว้นมนุษย์จิ้งจอกบนเซียนโจเหยาชิง ในช่วงสงครามกองวิหกเหินฟ้าแห่งเหยาชิงยังติดพันสงครามสาวกแห่งความเฟื่องฟูทำให้กำลังหลักพลอยล่าช้าไปด้วยกองกิจการทหารจึงมอบหมายให้ Baiheng และเจ้าหน้าที่อีก12คนรวมตัวกันเป็นคณะผู้แทน Baiheng เป็นมนุษย์จิ้งจอกที่มาจากดาวเหยาชิง เป็นบรรพบุรุษใกล้ชิดกับโบริซิน ซึ่งมี skill พิเศษที่ใช้ในการกลายร่างหรือที่เรียกว่า Moon Madness และคิดว่าไอ้ก้อนที่เธอชูขึ้นมานี่แหละ คือพลังที่ว่านี้ ซึ่งมันสามารถดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปจนหมดได้ และก็ยิ่งชัดเจนมากว่าทำไม Baiheng ถึงมีความสามารถในการหลอมรวมเข้ากับ Star Skiff ได้ แม้จะมีอาการร่อแร่ เพราะว่าเธอมีพลังวิเศษของโบริซินนั่นเอง ในเนื้อเรื่องของเจ้ายนจันทรา มีนิมิตหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่า เขาฝันเห็นตัวเองแยกน้ำทะเล และมายังส่วนลึกของซากปรักหักพัง เพื่อฝังเศษโลหิตของเพื่อนเก่า หรือเพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่ไม่ได้ถือกำเนิดมาเนิ่นนาน หรือทั้งสองเรื่องนี้ เดิมทีก็เป็นเรื่องเดียวกัน พวกมันเป็นความปรารถนาที่เนิ่นนานแต่ก็ไม่อาจทำให้กลายเป็นจริง และเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่บีบคั้นมังกรยักษ์ ช่างฝีมือปกป้องเขาด้วยดาบในมือมาตลอดทาง อีกทั้งบนตัวล้วนเต็มไปด้วยบาดแผลและคราบเลือด เขากำลังเร่งให้ตนต้องตัดสินใจ สงครามและชีวิตที่สูญเสียไปในสงคราม ล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจ เช่นเดียวกับตัวเขา เขาหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้า และนึกถึงใบหน้าของผู้คนเหล่านั้น ก่อนจะตัดสินใจ ถ้ามีโอกาสพวกเราก็จะเลือกให้เธอและคนอื่นได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ชาววิทยาธารามีทางรอดในแบบของตัวเอง ฉันลองดูได้ และสิ่งที่ Danfeng ลองในตอนนั้น สิ่งแรกคือการมอบยามังกรโผนทะยานให้แก่ยิ่งซิงทำให้เขาที่สภาพร่อแร่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ชีวิตในแบบที่เขาต้องการต่อไปก็ตาม และอีกสิ่งคือการตัดสินใจสละตัวเองเพื่อทำให้ Ambrosal Arbor ดับสูญอย่างหมดจด หน้าที่ของเจ้ายนจันทราทุกรุ่นของเซียนโจสามารถทำลายผนึกและเยียวยาผนึกของ Ambrosal Arbor ได้ ในตัวของพวกเขาเหมือนมีพลังสองสายในตนเดียว มังกรผู้ทรงเกียรติตั้งแต่รุ่นแรกยี่เปียจึงต้องทำหน้าที่ดำรงอยู่เพื่อรักษาผนึกนี้ และคอยระแวดระวังไม่ให้มันฟื้นฟูกลับมาอีกตลอด จากการวิจัยของ Danfeng และจากสิ่งที่เขารู้ เขาน่าจะจับใจความได้ว่า การที่มังกรผู้ทรงเกียรติสามารถเยียวยาผนึกได้ แต่ก็สามารถทำลายได้แบบนี้ การใช้พลังของเขาอาจจะทำให้ผนึกถูกทำลายขึ้นมาในสักวันหนึ่งก็ได้ เขาจึงตัดสินใจแยกพลังมังกรของตนออกเป็นสองสาย นั่นก็คือพลังมังกรทำลายล้าง และพลังมังกรเยียวยา การจะสร้างดวงจิตใหม่ขึ้นมาแต่เดิมทีแล้วสำหรับชาววิทยาธาราก็เป็นไปไม่ได้ แต่ในบทพูดนี้ของ quest เจ้ายนจันทรา จะทำให้เราได้รู้ว่าการหลอมรวมพวกเขากับเผ่าอื่น แล้วให้กำเนิดดวงจิตใหม่นั้นมีความเป็นไปได้เกิดขึ้น ย้อนกลับไปจากเอกสารวิเคราะห์ต่างๆแล้ว DNA ของเผ่าพันธุ์จิ้งจอกที่มีบรรพบุรุษเดียวกับโบริซินนั้นมีความสามารถในการรักษาสภาพตนเองสูงมากทำให้ประโยคที่ว่าเพื่อฝังเศษโลหิตของเพื่อนเก่า หรือเพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่ไม่ได้ถือกำเนิดมาเนิ่นนาน หรือทั้งสองเรื่องนี้เดิมทีเป็นเรื่องเดียวกัน การทดลองแยกร่างจึงได้เริ่มต้นขึ้น เราไม่รู้ว่าพวกเขาแยกร่างกันสำเร็จเลยหรือไม่ในครั้งแรก แต่มีความเป็นไปได้ที่การทดลองนี้อาจจะทำหลายครั้ง เพราะว่าในไข่ของวิทยาธารา มีฟองหนึ่งที่พูดถึงเหตุการณ์ของจิงลิ่ว ที่เธอลงมือฆ่าอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายกับปีศาจมังกรด้วยมือของตัวเอง เป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ในอดีตนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการทดลองที่ผิดพลาดทำให้วิญญาณที่เกิดมาคลุ้มคลั่งจนต้องทำให้จิงลิ่วมากำราบและจากความสัมพันธ์ที่น่าจะพิเศษระหว่างจิงลิ่วและ Baiheng ก็มีความเป็นไปได้ที่เหตุการณ์นี้จะสร้างความเจ็บปวดให้จิงลิ่วจนทำให้เธอกลายเป็นมารา และในตอนท้ายการทดลองนี้ก็สำเร็จ ดวงจิตของ Baiheng มนุษย์จิ้งจอกนักเดินทาง จึงกลายมาเป็นไปลู่ มังกรผู้เยียวยาแห่งวิทยาธาราด้วยเหตุผลนี้เอง ในภาพสะท้อนวิทยาธาราตนหนึ่งก็ได้กล่าวถึงจิงลิ่วที่เดินทางลงมายังวังมังกรเพื่อขอพบมังกรผู้ทรงเกียรติ เพื่อมาดูให้แน่ใจว่าเธอยังสุขสบายดี โดยภาพสะท้อนตนนี้เป็นผู้ดูแลมังกรผู้ทรงเกียรติตนใหม่ เพราะระบุชัดเจนว่า Danfeng ได้ตายไปแล้ว ดังนั้นคนปัจจุบันจะเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องไปลู่ การเป็นมังกรผู้ทรงเกียรติ นอกจากจะต้องมีเคล็ดวิชามังกรกลายร่าง และยังต้องมีหัวใจมังกรกับ Orb of Abysm 2สิ่ง คาดว่านี่แหละคือส่วนที่ถูกแยกออกจากกัน หัวใจมังกรเยียวยาถูกนำไปใส่ไว้ในตัวของไปลู่ทำให้เธอสามารถรักษาอาการต่างๆที่เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เกิด และหัวใจที่ว่านี่แหละก็มีความเป็นไปได้อีกว่าจะเป็นส่วนหางของมังกร เพราะปรากฏในเนื้อหาในเกมว่า Danfeng ไม่มีหาง แถมไปลู่ก็ถามถึงหางของเขาอีกต่างหากเพราะมันแปลก ส่วน Orb of Abysm อาจจะเป็นลูกแก้วรวมพลัง ซึ่งเป็นอาวุธของ Danfeng ในปัจจุบันทำให้เขาสามารถแหวกทะเลและทำลายผนึกให้เพื่อนๆลงไปที่วังมังกรได้ ตรงนี้ชัดเจนเหมือนกันว่าไปลู่ทำไม่ได้ ใน cutscene สำคัญของเนื้อเรื่องเจ้ายนจันทรา เราจะเห็นว่า Danfeng คลายผนึกมังกรทิ้งไว้ และจะลงไปผนึกใหม่ แต่พลังในตัวเขาเองทำไม่ได้ แต่พอมาเป็นไปลู่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ยิ่งชัดเจนถึงความสำเร็จของการแยกดวงจิตสองดวงในครั้งนี้ ตามแผนการของ Danfeng คือการมอบตำแหน่งมังกรผู้ทรงเกียรติให้ bailu แล้วเนรเทศตนเองที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างออกจากเซียนโจ แล้วแผนนั้นก็เป็นไปตามคาด นั่นก็คือหลังจากที่สร้าง bailu สำเร็จ ตัวเองก็โดนจับ เขาถูกผู้อาวุโสของเผ่าตราหน้าว่าทำเรื่องผิดบาป ถูกเซียนโจประกาศว่าเป็นกบฏ เพราะว่ามอบความเป็นอมตะให้ผู้อื่น และถูกจับเข้าพิธีถอดเกล็ดเพื่อเกิดใหม่ แต่ชีวิตการเกิดใหม่ของพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ค่อยดีนัก อย่างที่บอกไปก่อนหน้า มังกรผู้อาวุโสไม่มีทางเห็นด้วยกับการมอบตำแหน่งมังกรผู้ทรงเกียรติให้ bailu เพราะพวกเขาเห็นว่าน้องอ่อนแอ ไม่มีพลังในการสู้เลยสักนิด ทำได้แต่การรักษา แต่ก็ไม่อาจขัดราชโองการของ Danfeng ที่สั่งเสียเอาไว้ได้ จึงวางแผนหาทางกำจัด bailu ตลอดมา และพยายามดันให้ต้านเหิงกลับไปรับตำแหน่งมังกรผู้ทรงเกียรติ และเป็นที่มาของเนื้อหาใน quest เจ้ายนจันทรา bailu ที่แต่เดิมก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรกับเขาอยู่แล้ว ก็ต้องเผชิญกับวิกฤตทางสภาพร่างกายของตัวเองที่ไม่เหมือนคนอื่น น้องไม่สามารถฝันได้เหมือนมังกรตนอื่น เพราะว่าดวงจิตเดิมของน้องเป็นจิ้งจอก แต่ปัญหานี้หายไปหลังจากที่น้องได้ขึ้นรถไฟและรับพลังบุกเบิกไป ถึงอย่างนั้นน้องก็ยังถูกเฝ้ามองด้วยผู้ดูแลอยู่ตลอด และไม่อาจทำอะไรตามใจตัวเองได้ แถมไม่เข้าใจด้วยว่าตัวเองต้องเอาพลังรักษาไปทำอะไร จนกระทั่งต้านเหิงมาสอนวิธีใช้ใน quest ฝั่งต้านเหิงเองอันนี้ก็หนัก ตรงที่พอถอดเกล็ดมังกรก็ไม่มีความทรงจำอะไรเหลือเลย นอกจากเกิดในคุกแล้วก็ได้แต่เก็บตัวเงียบๆ รับการลงทัณฑ์การสั่งสอนจากคนอื่นตั้งแต่เกิด เขาไม่รู้เจตจำนงของ Danfeng ไม่เข้าใจ Danfeng และไม่เข้าใจว่าเบลดทำไมถึงแค้นเขา และก็เลยพานเกลียดใบหน้าของตัวเองที่เหมือนกับมังกรผู้ทรงเกียรติรุ่นแรก เกลียดพลังของตัวเอง และเคยพยายามปฏิเสธอย่างสุดชีวิต แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้พบกับที่อยู่ของตัวเองในที่สุด นั่นก็คือบนขบวนรถไฟ เขามองเห็นตัวเองกระโจนไปยังจักรวาลอันไกลโพ้นและไม่หันหลังกลับมาอีก ถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วผลการทดลองของ Danfeng จะยุติสงครามระหว่างเฟื่องฟูกับสหพันธ์ได้ไหม อันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่เจเจหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ Danfeng ทำมากขึ้น และไม่มองว่าเขาเป็นตัวร้ายขนาดนั้นไปก่อนนะ ที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งก็คือจิงลิ่วใน cutscene สุดท้าย ค่อนข้างชัดเจนว่าเธอมาเพื่อสังหารพินาศโรคาเหยาฉือ ผู้ที่พรากทุกอย่างไปจากเธอ เป้าหมายระดับสังหารเทพดารา อันนี้ก็ยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกแหละ แล้วเท่าที่ดูเหมือนเจ๊แกจะมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าได้รับยามังกรผลทยานไปด้วยเช่นเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วเดลชอบฉากจบของทั้ง 5 คนแบบนี้นะ จิงลี่ก็เรียกว่ามีเรื่องให้คุยอีกยาวๆ ท่านนายพลนี่บทช้ำหน่อย รู้ทุกเรื่องแต่อยู่ในตำแหน่งที่ทำอะไรมากไม่ได้ เบลดก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้ว ต้านเหิงก็มีที่ให้อยู่อย่างสบายใจ ติดก็แต่ตรง Baiheng ที่ถ้ามาทรงนี้แล้ว เราไม่ได้เล่นเขาแล้วมั้ง ก็ไปเล่น bailu แทนนะ หากใครชอบคลิปแบบนี้และยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้า ก็ไปเก็บตกเรื่องทฤษฎี Baiheng ได้นะ ถ้าหากเอาเรื่องนี้ไปบอกต่อก็อย่าลืมป้ายยาให้เพื่อนมาดูช่องเจเจด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็สับตะไคร้ให้เจเจด้วยนะ เดี๋ยวเจ๊จะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเยอะๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ